สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมมาเล่น World War Z นะครับ เป็นเกมซอมบี้ที่เขาว่าดีกว่า Left โฟร์ Dead นะ แล้วก็เล่นได้ สี่ คนนะครับ วันนี้ผมมีเพื่อนหนึ่งคนมาเล่นนะครับ ก็เลยจัดไป สองคนก็ได้ ไป เริ่มด่านแรกกันเลยครับ ลุยลุย
It, Bunko, I will leave your ass here.
เซนทรัลมอล
Nobody is leaving anybody. They're gonna steamroll the army and then they'll be back.
ซอมบี้มา แล้ว
เป็น
This is our only chance to get out.
หกแสน
โอ้โห my god
Not going into the subway. You've heard the stories.
We will starve here. The subway is our only chance. We take it to Inwood, get to the evac center, and get the fuck out of New York.
ไปรถไฟใต้ดิน
Or we die here.
เคมีบอท
เฮ้ยมีอยู่
I don't like him, but he's right.
อีกสอง คนเป็นบอทเบิร์ดมันเข้ามาเอง
อืม
โอเคครับ ลุยทุกคนลุยลุยลุย interactive เปิดประตูครับ กดค้างเปิดประตู ดันเหล็ก ดันไม้ออกอือยก สวย ที่ไปดิ
Keep it down.
ถือปืนลูกซองโอ้
โอ้ my god เขาชอบ
movement
movement แบบนี้นะ แบบบุคคลที่สามอ่ะ เพราะว่ามันดูแล้วมันฟินดิ
กระโดดไม่ได้ปัญหาอะไร
ใช่เขาบอกว่ากระโดดไม่ได้เกมเนี่ย
จะวิ่ง
หาทาง ลง
We got a creeper close by.
อาเนต้าแองเกิลเฮ้ยเย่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 เสียงบี้ว่าเสียงบี้ <laughs> ไม่ได้ไปไหนเลยอยู่ตรงหน้าประตูอยู่เลย
อ่าอ่าเจ็บมือใจเย็นขู่เฉยๆหรอก
โอ้โห เอาแล้วว่ะ <laughs> ดูเดือดปะเนี่ย โอ้โห ร้องอย่างแบบ โบกเวกโวยวายเลยว่ะ
Come on out, creep. I know your ass is there.
อ่า
Yeah!
เอ้ยไม่ปรับอะไรหน่อยเหรอ
Stay down, creep.
ไม่ปรับเลยเบิร์ด
Fresh ammo coming up.
เหี้ยเต็ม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 
Me!
<laughs> บอกเบิร์ดว่า
I'm reloading.
เบิร์ดเขาไม่ได้เดินไปไหนเลยนะเบิร์ดเขา
Huh.
Stay together!
อ่าผมยังไม่รู้เลยกดอะไร
Creeper's close!
ไม่เขาอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย
มันกดอะไร
ตรงเนี้ยเขาอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยตรงนี้เลยเบิร์ดแล้วมันก็อยู่ตรงเนี้ยข้างหน้าเสาเนี่ย เออมันมาเลยเบิร์ด ไม่ได้ทำอะไรเลยเมื่อกี้
อืม
ออกมาได้ไงวะ
Rat food.
ลูกกระสุนมีหมดด้วยตอนนี้
มีสิเอ่ออาวุธรองไม่มีมั้ง
มี ปืนพกไง
อืม
ปืนพกเก็บเสียงด้วยวะ
Stay quiet.
Stay quiet เงียบ
เปลี่ยนเป็น first person ก็ได้นะ
ๆไม่เขาชอบแบบนี้มากกว่า
เหรออ่า
เออเขาชอบแบบนี้เขาว่ามันดูแบบมีชีวิตชีวามากกว่า
โอเค
Fuel button เราพกถังแก๊สหรือถังอะไรไม่รู้ครับอยู่ข้างหลังสองกระบอก <laughs> แล้วก็มีกระปุกน้ำด้วยนะ เออ
<laughs>
ทำเหมือนอยู่ทำเหมือนอยู่
เอ พร้อม แต่อยากเปลี่ยนปืนว่ะ อืม
มาแล้วเบิร์ด sneak มาแล้ว sneak มาแล้ว
Where are you hiding, creep?
ไอ้เหี้ยโคตรเยอะไอ้เหี้ยเถอะ
ไม่ค่อยชอบโชว์
Fresh ammo coming up.
ไอ้เหี้ยสามแสนล้านตัว มันเยอะจังวะ ฟันไปดิ
ยิงกันโดนยิงกันโดนด้วยนะ
โดนด้วยเหรอ
เออ
พอแล้ว sneak เบิร์ด sneak sneak
Heads up!
sneak แล้วก็ฟันไงเบิร์ด ฟันอย่างงี้ไง
Creeper taken out.
ฟันยังไงเบิร์ดฟันไง
We got a hider.
สนีคนี่ไงสนีคนี่ไงสนีค
เอาว่ะ เราไม่ sneak หน่อยเหรอเบิร์ด
Loading ammo!
พิซซ่าเหลือไหมครับ
ไม่ใช่เกมซุ่มยิง
Don't stop until you get to the elevator.
เอาว่ะ
คูเขาคู่อ่ะเดี๋ยวนะ
หัวหัวแต่มีขีด <laughs> เออแต่มีขีดนะหัวหัวเออมีขีดมีขีด
ตีกันไม่โดน
ตีก็ไม่โดน
ปืนยิงไม่เหลือ อ่ะขอใส่สัก
มาแล้วว่ะตัวเหี้ยอะไรวะเฮ้ยบัฟบัฟ เหี้ยเหี้ยโดนโดนตีโดนตี โอ้โห what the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  โอ้โห เฮ้ยแต่ว่าเวลาจ้วงมันนี่ว่ะเบิร์ดมันจ้วงไกลว่ะ มันจ้วงแบบดึงดูดนะเบิร์ด
อ่ามันพุ่ง พุ่งไปใส่ได้
จ้วงดึงดูด จ้วงแบบดึงดูด
เดี๋ยวนะขอสักขอสักหมัดสิ
ไอ้เหี้ยมันโดดไปได้ เดี๋ยวมึงโกงกู เบิร์ดช่วยหน่อย โอ้ทำไมกูสวนมอนไม่ได้วะ โอ้ตายแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนะ
กดเปลี่ยนของไงวะ
เออ เพื่อนเพื่อนเพื่อน
อ๋อ med kit กดเลขสี่ฮิวกดค้างฮิวเลย
โหเลือดพุ่ง เลยอ่ะ
All right.
<laughs> ยิงกันโดนนะระวังนะ
ข้างหน้ามีของ สวยครับ
Do not make a noise.
Shotgun
This'll do. Hey!
We gotta get in the elevator now.
เอาวะ ไป
Elevator cold.
ถ้าเข้า ชาติลูกซอง โดนเองเนี่ยจะเป็นยังไง
Wrong floor, assholes.
สวยสวยเพื่อนเดี๋ยวไป
Loading ammo!
เข้าลิฟต์เข้าลิฟต์มาดิเอา <laughs> ว่า
Dan, are you
ว่ามาเลย
บิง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 ได้
there? We're headed down. Out of food. Gotta go now. You coming?
แองเจิลเลือดเหลือสามสองขีดกว่า
Over.
เอา กลับขึ้นขึ้นไปก่อนได้ไหมมันมีพยาบาลอยู่ก้อนหนึ่งไอ้กระเป๋าหนึ่งโอเค
จับขึ้นไปกดอะไรกดเลย
ได้ปะล่ะ ไม่น่าได้แล้วอ่ะ
โอ้โหเวรแล้วว่ะเบิร์ด
เอาไปเติม
Keep the noise down.
ด้านหน้าโอ้โหเนาะฮอมาเหรอ
That's... shit.
เวย เนย
That's a lot of Zeke. But we got no choice.
โอ้โหเองเองเองเห็นข้างนอกไหม
ตรงไหนวะ โอ้โห my god
ข้างล่างดูดูแค่ข้างล่างก็พอ
ผีเหี้ยอะไรเนี่ย เยอะอะไรขนาดนั้นน่ะ
นี่มันโนเมอร์ซี่
Not as boring.
พอมารับ
โอ้โห ตรงนี้มีอะไรวะแอสซอ เบิร์ดปืนเบิร์ด
That's what I'm talking about.
สลักเกอร์ว่ะ
เยี่ยฮอมา
เอ้ย ถือปืนได้สามกระบอกเลยนะโคตรเจ๋ง
ใช่สามก็บอกเบิร์ดใช่ใช่ก็มีสามบอกเหมือนกัน มาดิ โอ้ข้างข้างหน้ามีเลื่อยด้วยเลื่อย
Psst. Keep it down.
Keep the noise
เชน ซอ
You are all mine.
โอ้โห
เคลียร์ออ ซอมบี้ครับเคลียร์ออซอมบี้ครับ
Y'all better run.
โอ้ chainsaw หรือว่า assault rifle ดีวะ assault ดีกว่าวะ chainsaw ไม่น่าใช่วะ โอ้ปืนอะไรเยอะแยะไปหมดเนี่ย
บูโบต้ามันบอกให้เคลียร์บี้
เอาเดี๋ยวเปิดเลยเรา
ไม่ไม่มีระเบิดว่ะ เอาว่า
เอาแล้ว
Reloading. They're climbing. Knock them down. We clean them out. The elevator shaft should be safe to get down.
Uh, who's next? Fresh ammo coming up.
สวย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 สมาธิสมาธิสมาธิ โอ้โหไม่กอด what อะไรขนาดนั้นนะ
Working on it.
แล้วมอนก็ตีเพื่อนเราอยู่แล้วก็ไม่มีใครดู
Racking them up.
แบบนี้ได้เหรอ โอ้ my god โคตรเยอะ เหมือนยิงมดเลยว่ะ มันปีนอะไรขึ้นมาขนาดนั้น วิยักยักยักมาแข้งแข้งแข้ง Charger Charger
Ha!
โอ้โห Charger
สัตว์เชย
No more bull.
Charger
Look out for the football! Heavy there.
หลัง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 ระวังเบิร์ดซ้ายมือซ้ายขวามาหมด
ปืนหมดแล้วนัดซ้าย
โอ้โห
Screamer
โคตรเยอะเลยว่ะ
They stop. For now.
โอ้เด้ย
Screamer อยู่ไหนเอ้ยได้ได้ว่ะได้ว่ะ
ภาพมันดีอยู่นะเบิร์ดดีกว่าที่คิดนะ
อ่าอ่า
Research โดดเหรอต้องโดดเหรอ
อ่า
We're good. Subway's across and left.
No noise.
No noise อย่าไปพูดเสียงดังนะ อย่านะเพื่อน อันนี้ว่า ไฮว่ะ
I found some defenses.
นี่คืออะไรตั้งป้อมเหรอเบิร์ด ใช่จริงด้วยตั้งป้อมว่ะ เอาโดนตีโดนตีช่วยหน่อยเบิร์ดโอ้เวนเอ้ยกูจะฟันมันไม่ได้ไงวะ เอ้ย
จะหลอยไงอยากหลอยไง
ไม่ใช่จะฟันมันต่อหน้าเลยจะง้างฟันง้างไม่ได้ว่ะเวนเอ้ยไม่ไหวแล้วเบิร์ดปวดปวดฉี่ว่ะ
เขา มี
ไปฉี่แป๊บนึงได้ปะ
เสียงแล้ว เออเออเออ
นั่งไปก่อนนะนั่งไปก่อนนะแป๊บเดียวแป๊บเดียว
Oh, they're coming over the gate! Reloading!
They're climbing the gate! Get some, putas!
Hey, someone give him a hand!
Gas bag coming in!
เอาระเบิดเอาเวนเอ้ย
เออ
เวนละ
Anybody else?
ตื่นยังไงวะเนี่ย
โอ้โอ้
เวน โอ้ไปเยี่ยวไปเดียวรู้เรื่องเลยว่ะ
แล้ว
Put down a fifty cal turret. Can anyone hear me? Help! Is that all you got?
โอ้โหเว้ย
Yeah, uh-huh. Oh, who's next? Ah, ah! Get away from me!
อ๋อล้มอีกแล้วล้มอีกแล้ว
มันตั้งแล้วน่ะ
โอ้เวย
อืมรอบตัวเลยนะ
เวนเอ้ย
You're all right.
Thanks.
Up you go.
มันลุกได้แบบ โอ้ ไปหนึ่งนะเว้ยไปหนึ่งไปหนึ่ง โอ้ใช้เม็ดที่ก่อน Charger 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 โอ้โหมันยิงยังไงวะ Charger เนี่ย
เฮ้ย มันวิ่งหาแต่กูวะเนี่ย
เบิร์ด Charger ด้านหลัง
ดีแล้วดีแล้ว
มันคนยิงมันไม่ตายอ่ะ Charger โอ้โห อ๋อ
Reloading.
ไปแล้วไปแล้ว อ้อ
สวยสวย เติม med kit ด้วยนะเบิร์ด โอ้แล้วต้องไปช่วยเพื่อนยังไงวะเนี่ย
เติมไปแล้ว
โอ้โหทำไมมันเยอะจังวะ
Get over here. I need help.
โอ้
ปืนหมด
เวเลย
ข้างบนข้างบนข้างบนก่อนข้างบนก่อน
จะหมดแล้วเบิร์ดจะหมดแล้วจะหมดแล้ว สวย รอดหมดทุกคนป่ะ
Is the street clear to the subway?
โอ้โหมันตั้งป้อมเสร็จแล้วมันต้องใช้ด้วยนี่หว่า
Thanks. Take care of yourself, Dan.
ได้คนเดียว มั้ง
It's better times.
เออตั้งป้อมต้องใช้ด้วยแล้วคนเดียว
Over.
ซื้อคีย์การ์ด
Run! No turning back now.
อ๋อ
ว่า
ไปครับ ซับเวย์ซับเวย์
Do not stop. Get to the subway.
Heavy Rifle ดีไหมวะ
ยิง
Oh, you were all mine.
ยิงได้แม็กเดียว
It's on, bitches.
เป็นอาวุธพิเศษ
โอ้มีหกนัด น้อยไป
Equipment ไอ้นี่มันอะไรวะให้เก็บอะไร
Come on, give me something.
โอ้เป็นกล่องว่ะนี่ไง med kit โอ้อยู่ในกล่องแจ่ม
Hey,
เลย
look at this.
เอาอะไรไม่เข้าใจ
หิวก่อนละมึง
All right, let's do this.
อ้าวว้ามาทำกันเลย
โอ้โห
Huh.
เก็บไว้ก่อน
bandage ว่ะ มี bandage ด้วยว่ะ
อืม
สวยเปิดประตู
Move it.
ไปครับ move moving เสียงใครยิงวะ เฮียละเฮียละ
Reloading.
reloading reloading
That's coming from the platforms.
ตกใจ
Looking over the wall.
โอ้ยแชงแชง Charger Charger มาอีกแล้วมาอีกแล้วไอหานี่มาอีกแล้ว เอาหูชกแสดงกู
I thought you'd never go down.
โอ้เวเลย
เลือกถูกคนด้วยนะ
Thanks.
หลบแล้วยังโดนว่ะ
Reloading.
อ่าเอ้ย
Anybody else? Shit! The train!
ตัวอะไรนะ
เลือกถูกคนด้วยนะ
เยอะมากเยอะมาก
You won't get up now.
ให้เคลียร์ subway ว่ะ ตอนขึ้นในบันไดเนี่ยจะมีพวกบี้แบบรอรอฉกอยู่ไหม ให้หา retrieve supply สี่อัน สวย โคตรเยอะ
ไม่ทำไมจอมืดวะ
ก็ดับเบิร์ด
ทำไมตาย ทำไมตายเลือดเขายังมีอยู่นะ
ต้องรีคอมสักรอบป่ะเบิร์ด
ไม่น่าเกี่ยว
เอ็งอยู่ไหนวะเบิร์ด
อุ๊ยแทบไม่แทบไม่โดนตีเลยนะเมื่อกี้อยู่เฉยๆก็จอดับจอดับ แล้วก็เรียบร้อย
เอาแล้วทำไงอ่ะ
เดี๋ยวมันจะเกิดใหม่อยู่
อ๋อมันรีเกิดอยู่นี่หว่าเออใช่ใช่ ชิ้นสุดท้ายชิ้นที่สี่
โอเค
สวย
Another box. Should be enough.
ไปให้กับอะไรวะ Deliver Driver ไปให้คนขับ คนขับรถไฟ เข้ารถไฟมาสวยดีกระสุนเบิร์ด สวย โอเคผ่าน โอ้ย
Crazy son of a bitch.
เปิดซับไทยเหรอ
ฮะ
เปิดซับไทยเหรอ
ไม่ไม่ ไม่เนี่ย อังกฤษเนี่ย <coughs> อ้าวจบแล้ว ทีมเวิร์กว่ะ เอาว่ะปลดล็อก teamwork Slayer Special Killer Helping Hand ฮะเราไม่ <laughs> ไม่เคยเชื่อใครเลย
ไทยอยู่คนเดียวเหรอ
Headhunter Explorer ลบอยู่คนเดียว
เออ โดนอยู่คนเดียว
ไม่เคยช่วยใครเลยวะ นี่ไงอาชีพ Slasher เบิร์ด อัพเวลเป็น Slasher ขั้นสอง สวยครับ ปลดล็อกปืนพก shotgun เวลสองเรียบร้อย ดูตีไม่มี อ๋อแสดงว่ายิ่งใช้ปืนไหนก็ยิ่งได้ skill ปืนนั้นเหมือนเดิม สามร้อย victory ป่ะ เราได้เงินสามร้อยเบิร์ดด่านเมื่อกี้ อ๋อ ตอนที่เราเลือก episode มันจะบอกเงินรางวัลอยู่ว่าได้เท่าไหร่ด่านละสามร้อยโอเคทุกคนไว้เจอกัน part หน้านะครับ มีหลายด่านมาก มีหลาย episode มาก แล้วก็มีหลาย chapter ด้วยนะ <laughs> ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ไว้เจอกัน part หน้าครับ สวัสดีครับ